สวัสดีจ้า แฟนคลับทุกคน มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ
สวัสดีครับ
พาเข้าโคกเข้าป่าเด้อจ้า นี่หมานบ่หมานก็ลุ้นยายได้เด้อจ้าเด้อ
สิพ้อบ่พ้อ
ครบ
แต่เบิ่งตากับยายก็แล้วกัน
จ้า เข้าโคกเข้าป่า
ได้บ่หมาน หมานบ่หมาน
<laughs> มาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ แฟนคลับถึงทางในถึงต่างประเทศเด้อจ้าเด้อ สิเป็นกำลังใจให้ยาย ยายสิเข้าโคกเข้าป่าแล้วมื้อนี้ มาลุ้นเบิ่ง มาลุ้นเบิ่ง สิหมานบ่ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ เจ้าโคกเจ้าป่าเจ้าเขาก็ได้ ให้หมานหมานแหน่จักหมู่เด้อจ้าเด้อ บุกกับยาย มาลุ้นมานี่เบิ่งเด้อจ้าเด้อ หาแถวบ้านนี่เลยจ้า ไปบ่ไกลดอกจ้า หาแถวบ้านเด้อจ้า ให้มันหมานนี่เด้อ จักหมู่หนึ่งนี่ก็เอาเนาะ พอให้พี่น้องเพิ่น <laughs> เออ แม่นหยังเฒ่า ฮะ พอแล้วนะเจ้า เดี๋ยว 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 ถ้าคนแน่ พี่น้องเอ้ย ไหเฒ่าไห นะ เออ นี่นะ <laughs> เอา เอา พี่น้อง มา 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 ไหบ่ยายบ่เห็น ไห ไป โอ้ย ไป เห็นบ่พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง โอ้ย ดอกนี่พี่น้องเอ้ย หมาน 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 พี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว ดอกแรกแหกหมานของยายเด้อนี่ ปาด ปาด นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง
ยายหมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ คือหมาน
เก็บ
ได้เห็ดได้หมานแล้วเด้อพี่น้องเด้อ บาทที่นี่
เห็ดกอแดงหรือน้ำหมากแดง เออ ตามล่าหาเห็ดปวกสิหมานบ่น้อพี่น้อง มาลุ้นมาเชียร์ได้เด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้ยายนี่เด้อจ้าเด้อ
ดอกใหญ่อีหลีพี่น้อง
เออ พี่น้องชุบผู้ชุบคน ไป พ่อจะบอกเหลื่อมนำ
หมานแล้วพี่น้อง
ลุย ยายออกมาสายเด้อจ้าเด้อ คลิปยายมาหาเห็ด ให้ยายมันๆ ให้เป็นกำลังใจยายแน่ <laughs> เห็ดหยังนี่ พี่น้อง อู้ เห็ดเบื่อ <laughs> ยายว่าแต่เห็ดกิน ดอกหนึ่งแล้ว เอา มา มา มาบุกกับยายเบิ่ง เห็นบ่พุ่น เห็ดหยังพี่น้อง ดอกใหญ่ๆ พี่น้อง เบิ่ง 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 ลุ้นมันเห็ด อันนี้บ่จ้า แม่นเห็ด เห็ดหยัง <laughs> เห็ดละโงกบ่จ้านี่ ลุ้นเบิ่งจ้า โอ้ย ดอกใหญ่ๆ งามๆ เลยจ้านี่ เห็ดหยังน้อนี่ งามงาม โอ้ เห็ดเบื่ออยู่เด้อจ้าเด้อ โอ้ย มาพ้อแต่เห็ดเบื่อ ยายว่าแต่เห็ดละโงก ดอกใหญ่ๆ งามงามเนาะพี่น้องเนาะ ไห้พี่น้องเอ้ย ตาทองเอากระวิงมานำเด้อจ้าเด้อ บ่ได้เห็ดกระสอนเหยื่อ ไห้เฒ่า
ดอกใหญ่ๆ ขาวๆ
ไห้ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่
บ่เห็ดเขาไข่ดอก มันสิแม่นบ่
<laughs> อู้ เห็ดเขาไข่เด้อจ้า ดอกใหญ่ๆ งามๆ เด้อจ้านี่ ดอกที่สองเด้อจ้า พี่น้อง ดอกที่สอง หอมๆ เตะดังใส่ปึ๊บเลย น้องเก็บ
เก็บเอาเด้อพี่น้องเด้อ
เห็ดเขาไข่หรือเห็ดโพนขาวเด้อจ้าเด้อ นี่ งามเนาะเฒ่า
ดอกงามๆ
ป๊าดเนาะเฒ่า
สวย
เออ ไป ไปพุ่นเฒ่า
ไปเบิ่งมาแล้ว
หาหมดแล้วนะ เอาพี่เด้อไป พี่น้องเอ้ย ตามล่าหาเห็ดปวกมื้อนี้ยายสิได้บ่น้อ เห็ดเมาหลายเนาะ มาพี่น้องมา มาบุกในกัน เห็ดแต่เน่าๆ ติ มันถืกฝนมันก็เน่าเลยเนาะพี่น้องเนาะ ฝนแฮง รินหมดมื้อหมดเว็นเลย รินหมดคืนเลย มื้อนี้ เออ จั่งพอป่นละได้พี่น้อง <laughs> ไห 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 เห็ดปวกเขาตกแตก เห็ดปวกไก่น้อยนะ ไหเจ้า
นี่เป็นจุ่มเป็นจุ่มอยู่นี่แม่ไปเห็น
โอ้ย พี่น้องนี่ กำลังออกพี่น้อง แต่ยายบ่เก็บดอกนี่ กำลังออกนี่ ป๊าดนี่ นี่กำลังออก
นี่จุ่มหนึ่ง
เออ ยาย มันน้อยโพด ยายบ่เก็บดอกเด้อจ้าเด้อ เออ จะได้บ่พ้อเห็ดปวกใหญ่จ้ะ พี่น้องเอ้ย เจ้าพ้อแต่เห็ดปวกไก่น้อย มันยังออกใหม่ๆ อยู่พี่น้อง กำลังตุ่ม เป็นจุ่ม เป็นจุ่มอยู่สามจุ่ม สี่จุ่มพี่น้อง ในป่า มันหึมแฮง เห็ดเลยบ่ไข่ออกเนาะเจ้าเนาะ พูนจ้ะเจ้า งาม พี่น้อง ดอกหนึ่ง เห็ดดี เห็ด โอ้ย เห็ดเบื่ออีกแล้วพี่น้อง งามๆ ยายพ้อแต่เห็ดเบื่อ ออกจากหาเห็ดแล้วโคกนี่ ตาทองมาสอน แล่นบ่
มันแล่นแล้ว มันสอนมันสิฮู้ได้มัน ของมันเข้าป่าเนาะ
สอนแล้วไปเฮ็ดเหยื่อเบ็ดเด้อจ้าเด้อนี่
อยู่ได้มัน ของมันเข้าป่าหมด
น้ำอยู่ในป่า ดอนหนึ่งนอนนิดหน่อย เลาะบ่พอต้นไฮเหม็นกับหมดเนาะเฒ่า ไปเรื่อยๆ ถืกบ่เฒ่า ฮะ นะ เออ เอา บ่ถืกคือเก่า
เพราะว่ามันลงเด้
หาเห็ดในกระแทอีกเด้อจ้าเด้อบัดนี้ ออกจากโคกแล้วไปหาในกระแทให้ลุ้นเบิ่ง ทั้งสอนทั้งหยังมึง
เห็นแต่เขียนอยู่หน้าเลย ตัวลงคือมันบ่เห็น
น้องเอ้ย <laughs> เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ เออ พ้อเห็ดดอก พวกดอกจิกดอกหนึ่งเลยเด้อจ้าเด้อ เออ ให้มันหมานแหน่ พี่น้องเอ้ย เอาทุกอย่างที่กินได้เด้อจ้า หาเหยื่อลอบแน่ มื้อนี้หาเหยื่อเบ็ด <laughs> หาใส่เบ็ดกินเบ็ดอยากใส่เลยจ้า ไหเฒ่าดอกใหญ่บ่ หายใจ เออ เห็นบ่พี่น้องนี่ ป๊าด ถือผลเนาะเจ้าเนาะ ดอกงามคือเก่า เอ้า
แห้งแห้งเลยพี่น้อง
มันบ่แม่นเห็ดปวกจิก แม่นปวกใส่น้ำบ่
ปวกจิก
นะ เห็ดปวกจิกอีหลี
สามดอกเลยเด้อพี่น้องสามละ
สามดอก
สามละ สามแล้ว
เหื่อยล่มเด้อจ้านี่ สมๆ กินได้เด้อจ้านี่ นี่ อีลม กินกับกะปู แจ่ว อุ้ย แซ่บ คันผู้ใดมีแข้ว งาม จะได้เฒ่า พ้อบ่ หาในกระแทกก็บ่พ้อ พี่น้องเอ้ย ยายก็สิพาเบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง บรรยากาศทุ่งนาเราเด้อจ้าเด้อ เขาไปหาเห็ดกะดอนน้อยๆ ปะโลบ้าน ฮะ โอ้ย หาเหยื่อลอบไปนำเด้อจ้าเด้อ มื้อแลงยายก็ใส่ลอบ มื้ออื่นจะค่อยลุ้น ถ้าใส่แล้วยายก็สิลุ้นใส่เบ็ดเบิ่ง หาเห็ดบ่ได้ก็มาหาเหยื่อลอบต่อเนาะพี่น้องเนาะ หาซ่อน ตัวนี้ทุ่งใกล้เด้อจ้านี่ อยู่ใกล้บ้านอยู่ ราคา 4 กิโลเด้อจ้าเด้อ ยายออกมา ถืกบ่เฒ่า นะ โอ้ สอนไปเรื่อยๆ เพิ่นถอนมันออกเด้อจ้า นี่เลยมาสอน หาเหยื่อ เหลือจากเหนือแล้วก็หมก นะ ลบมา หายเสา ให้เบิ่งเขา นี่พี่น้อง
นี่พี่น้อง ตัวละ 9 ตัว 10 ตัว
เห็นบ่พี่น้อง
นี่ นี่
นั่น นี่ ตัวใหญ่ๆ งามๆ นะเฒ่าเนาะ
ใส่ งามอยู่ นั่น
เออ พี่น้องเห็นบ่ บ่ได้เห็ดเด้ ก็มาหาเหยื่อเลาะ เหยื่อเบ็ดเด้อจ้าเด้อนี่ เหลือจากเบ็ดยายก็จะไปหมกตัว คันถืกปานนี้แล้วเนาะเฒ่าเนาะ
จ้า โอ้ย ทำไม ลองเอาไม้ออกก่อนก็บ่ได้ อุ้ย ตามหมด
ออกหมดนะ เห็นบ่พี่น้อง
ถืกบ่ ไห
ปาด ถืกพี่น้อง ถืก ถืก ปาด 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 พี่น้อง นี่ พี่น้องเห็นบ่
ถืก ถืกพี่น้อง
เสียงเสา
เศร้าแล้ว คนเศร้าเนาะ เฒ่าแล้วแหม
หันมา เออ หม่องเขาถอนมันออกเด้อจ้ะ นี่มันน้ำท่วมมันเน่า อยู่กลางท่งเลย หายเฒ่า ถืกดีบ่ นะ โอ้ย พี่น้อง ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ มา มา มาจับกับยายเด้อ
คันผู้ใดกำลังดีๆ สอนเขาเดียว
แม่น เห็นแต่ท้องเศร้า
เศร้า
เอา เก็บ
เศร้า โอ้
เห็นบ่พี่น้อง เออ บาดนี้ถืกหลายเนาะเฒ่าเนาะ
ถืกหลายอยู่พี่น้อง 10 กว่าแหละ
ในเบิ่งมีตัวใหญ่ๆ เลย
เสียงเศร้า
ปาด พี่น้องเอ้ย บาทหนึ่ง บาทหนึ่งพี่น้อง
ถืกหลายแน่อยู่
เออ เนาะเฒ่า มา มา มาแล้ว มาแล้ว รัวๆ ไปเลยวันนี้ เขียดอีนา ไม่ได้ใส่เบ็ดก็ไปหมกเนาะเฒ่าเนาะ แซ่บๆ เนาะ
แซ่บ
<laughs> ก็จะได้
เศร้า
<laughs> จะได้ก็สู้ เยี่ยม รักนะทุกคนนะเฒ่า
สู้เสมอ
ซ่าวออกให้มันอันนี้ ดูจ้านี่ เจ้าจะได้สอนนี่ เออ พี่น้อง ลายหูลายตาก็ขอโทษขออภัย เขางมได้บ่ นั่น เขียดแม่บักใหญ่ลง โอ้ ตาทองเขียดโม
<laughs>
เนาะ เออ นั่นคุ้ม อุ้ย
แล่นก็ได้พี่น้องขึ้น ดู
เอา จับไปอีก เออ ลบ ให้เบิ่งพี่น้อง ให้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
ถืกแน่อยู่พี่น้อง
โอ้ย ถืกอยู่พี่น้อง ถืกอยู่ ดิใส่เบ็ด
รุ่นนี้ดีดน้ำดี
เออ
ติ๊ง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 เลย
เฮ้ย สอดคุ้นๆ แม่สาว จังถืกดี
คุ้นเจนมุน
นั่น เห็นบ่ ดีดเป็นละยุ่งเลยพี่น้อง
ดูใส่เนาะ ครบหอนมือ
มันอยู่เทิงๆ โตใหญ่ๆ เนาะ
เห็นบ่พี่น้อง
เห็นบ่พี่น้อง ถืกเนาะเฒ่าเนาะ
แนมบ่ค่อยเห็นปานใดดอกพี่น้อง มันมีขี้ดิน
เอ้า เจ้าค่อยถ้า
ถือสม ถ้าแนม
เบิ่ง ลุบเทื่อเดียว ถ้าสรุปเทื่อเดียว
สรุป สรุป
ไป พี่น้องเอ้ย ถ่าย ถ่ายแน่บ่ถ่ายแน่เด้อจ้า ยายย่านมันยาว ถ้ายายสิสรุปให้เบิ่งเทื่อเดียว ไปพุ้นเลยเฒ่า เออ นั่นพุ้น โอ้ย มันลง พี่น้องเอ้ย เออ แล้วก็ลงมา เออ ค่ะ เกาะเลยพี่น้อง เอามาพี่ เออ เอา เอา เมาแล้ว เมาแล้ว เซ่แล้วพี่น้อง ตาทอง
เมาดิ้นลง
เออ ให้พี่น้อง ให้ นี่พี่น้อง ตัวนี้ก็ถืกคือกัน เอ้า
เห็นบ่พี่น้อง
ปาดปาด เห็นบ่พี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว เดี๋ยว หาทุกอย่างที่กินได้ เออ วิถีชีวิตบ้านเฮาก็หา
เมา เมา
เมา เมาแล้ว โอ้ย ไล่หูไล่ตาก็ขอโทษขออภัย ปาด พี่น้องเอ้ย เฮ้อ เต็มมือ มีตัวใหญ่ๆ มา มาจับเอานี่ยายไปหมกเด้อนี่ ถืกดีเนาะเฒ่าเนาะ
ดีนะ ฮ้องเต้นแอบแอบ เนี่ย หลงเพลงแล้วเด้อพี่น้อง ยายเว้าไปมา
ฮัดอิงติงติ เอาติล่ะ
ฮัดอิงติง เสิร์ชนมอ่อนตอน สองมือซ้อน
เสียดายเด้ติ
เท่านั้นละ
ทันบ่
บ่ทัน
ออกจากกระวิง
อุ้ย เมบอยู่
โอ้ เห็นบ่พี่น้อง
โอ้ย
ปาดปาด นี่ เห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง
ตัวนั้นเต้นออกมา มาคุบได้ตัวนี้หูบ่บาดที
นี่กบน้อยกำลังกิน พี่น้องกำลังป่น
อุ้ย มื้อนี้จับเขียดจะได้จัก
สู้เท่าสู้ เออ เอเล่เลยติไม่ออก หน้าเฒ่า มาเบิ่ง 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 พี่น้อง เออ โอ้ย บาดเท่าไหร่ อันนี้ 10 โต 20 โตอยู่เนาะเฒ่า
เออ
เออ พี่น้องเห็นบ่ เต้นละยุ่งละยุ่งอยู่ เออ เอาไปหมกนำแท้ๆ ไปหมกนำแท้ๆ เฒ่า ต้องเอาออกจังซี่เด้อจ้าเด้อนี่ เออ จังซี่ สอนได้ มันลงไปเต็มอยู่ น่ะ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่ มันอยู่ในร่อง สองโต
บ่ได้พ่อตู้
ที่เท้า นี่เบิ่งเด้อจ้านี่ เอาเท้า เอื้อ จังไหน
พ่อกบเลย
ไหเท้า
กบ
ไห นี่พี่น้อง
กบ
ปาดพี่น้องนี่ ตัวใหญ่ๆกบก็ได้เด้อจ้าเด้อ
กบ
หมาน
ไปละกบ ดูได้บ่ได้
พี่กูดูมาทางพี่
ดูดิเนาะ
เดี๋ยวเด้อสิทายอัน
กบหาเลยพี่น้อง
สองโตกับพ่อปนเนาะ
เอา
ดีอีหลีเนาะเฒ่าเนาะ
ถือร้ายพี่น้อง
ให้เบิ่งเฒ่าบัด ปาดถือคือเก่าพี่น้องเอ้ย เต้นดองๆคือเก่า
ดูดไปบ่ได้ล่ะ
ดูดหาย
หายจ่อย
ลุ้นอีกพี่น้อง
ถือจะบอกบกพี่น้อง เกาะไว้ แน่
นะ เขียดีหน้ากระถือ เต้นไปละยุ่งอยู่เนาะพี่น้อง <laughs> ตาทอง เอาทุกอย่าง เอเล่เลยที่เถา มาอีกลบขึ้นมาอีก ให้มึงเสาไป พาดวิ่งไปวิ่งมาดีเนาะ ล่าง ให้เบิ่ง ให้บ่นี่พี่น้อง เห็นบ่เห็นบ่พี่น้อง ตายอันนี้ก็พี่น้อง ดูรัวไปเลยมัน หาทุกอย่างที่กินได้เนาะเฒ่าเนาะ
จ้าจ้าจ้า
พี่น้องเอ้ย
บ่ได้เว้านำยายดุเด้อพี่น้องเด้อ
เมื่อย
เสียงเศร้า
ขาดกะสารไหม นะ มาลบมาอีก ไกลๆมาเลย เอาเลย
เยี่ยมกับยิงกูขาดตัว
นะ
ก็อันใดบ่คือ
อุ้ยพี่น้อง ฮะ
ถึกอยู่
ถึงแน่อยู่
สิพ่อแล้วแหละนี่
สิพ่อแล้วแหละ นี่ถอยทับไปเฮือน เอาลุยต่อ <laughs> เอเล่ดิ เอา ดูรัวๆไปเลย น้องเด้อ นี่ ผลงาน นี่จ้า ผลงานได้ นี่จ้า นี่ นี่ เห็นบ่พี่น้อง มื้ออื่นพอมาถ่าย จ้า นี่ ยายได้หลายอยู่ พอหมกอยู่เด้อจ้าเด้อ นี่ ยายเอาไปใส่เบ็ดนำเนาะเฒ่าเนาะ
ตะแบงออกใส่เบ็ดนำ
เออ ยายจะไปหมกเด้อจ้า สอนฮวกรัวๆ ไปเลย
หมานๆ
หมานๆ เด้อจ้าเด้อ คันชอบคลิปยายคลิปนี้ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ยาย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ให้ยายด้วยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้า สวัสดีจ้า รักนะทุกคน
สวัสดีครับ
โรคภัยอย่าไปไกลไปไกลเด้อจ้าเด้อ
ต่อไปเด้อพี่น้อง ว่าตากับยายสิไปหาหยัง
ดูแลสุขภาพเด้อจ้า ฝนก็ตกแฮงเนาะจ้าเนาะ
ฝนก็ตกบ่เซาจักเทื่อพี่น้อง ไป
รักนะ จุ๊บจุ๊บ <laughs> เรา เบิ่งพี่น้องในป่ายาง ยายหาอ้อมเมื่อใดพี่น้องนี่ หังบ่พ้อ น้ำมันหลาย ยายหาเห็ด นี่ หาในป่ายาง นี่แล้วยายก็เลยไปสอน หาในโคกในป่า